ผมไลฟ์สดอยู่ที่ Twitch ทุกวันเวลา สามโมงเย็นมาเจอกันได้นะครับ เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆทุกคนกำลัง happy อยู่กับกิจกรรมใหม่ของ Apex Legends อย่าง Awakening Collection Event อยู่แน่ๆ แต่สำหรับใครที่คิดว่าจะทุ่มทั้งตัวและหัวใจเพื่อกิจกรรมนี้ผมต้องขอเบรกไว้ก่อนเลย เพราะว่าหลังกิจกรรมนี้หมดไม่นานจะมีกิจกรรมใหม่มาและเป็น skin อนิเมะเหมือนกันครับ ยกตัวอย่างเช่น Octane ลูฟี่หมวกฟาง Wattson นารูโตะแห่งโคโนฮะ ซึ่งในวันนี้เราจะได้เห็นที่ Data Miner ขุดมาทั้งหมด และแน่นอนข้อมูลในวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณคารินโดและ เอ จี สี่สองศูนย์ หรือว่า Austin Gaming นั่นเองครับ ใครที่สนใจอยากรู้ก่อนก็ไปติดตามพี่แกได้ผ่าน Twitter ได้เลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description นี้เลย อย่างแรกกิจกรรมนี้มาเมื่อไหร่ ผมให้อยู่ สอง ช่วงเวลาครับ เวลาแรกคือคืนวันที่ ห้า กรกฎาคมบ้านเรา ซึ่งถ้าเรานับกันดาดๆเลยเนี่ย ก็คือหลังจบกิจกรรม Awakening หรือกิจกรรมปัจจุบันเนี่ยแหละครับ มันก็มาเลย เวลาที่สอง คืนวันอังคารที่ สิบเก้า กรกฎาคม ส่วนตัวผมคิดว่าเวลาที่สองนี้น่าจะเป็นไปได้มากกว่า เนื่องจากทาง Apex Legends ต้องให้ผู้เล่นได้พักกระเป๋าตังค์ตัวเองกันสักแป๊บ แล้วก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้ตามลำดับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า gaiden event นั่นเองครับ อย่างที่สอง กิจกรรมนี้เป็นรูปแบบไหน แน่นอนครับว่ากิจกรรม Awakening มันเป็น Collection Event หรือที่เราเรียกกันว่าของ ยี่สิบสี่ ชิ้นนั่นเอง ถ้า Gaiden ยังคงเป็น Collection Event อีก มันก็คงไกลๆอยู่นะ ผมเฉลยเลยแล้วกัน มันมาแบบ สี่สิบ ชิ้นครับ ซึ่งครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกของกิจกรรม สี่สิบ ชิ้น แต่มันเป็นครั้งที่สามแล้ว ครั้งแรกเป็นของ Monster Vitrin ครั้งที่สองเป็น Unshackle แล้วเอ ครั้งที่สามเป็นของใครกันนะ <laughs> เฉลยแล้วกันครับ เป็นของเจ๊บังกะลอของเรานั่นเอง skin Prestige หรือเรียกง่ายๆว่า skin แดงบังกะลอ ซึ่งมันก็มีกลไกการทำงานที่คล้ายกับของบัตรฮาวเช่นกัน มีทั้งหมด สาม ร่าง และร่างสุดท้ายจะมีท่า finisher มาให้ด้วย บอกได้เลยว่าโคตรสวยโคตรอันตราย อันตรายกระเป๋าตังค์ตัวเองนี่แหละครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะปล่อยให้ทุกคนได้เสพ skin ของเจ๊บังกะลอสักแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะไปต่อกันในหัวข้อถัดไปครับ อย่างที่รู้กันดี เราต้องซื้อของทั้งหมด สี่สิบ ชิ้น ถึงจะได้ skin เจ๊บังกะลอมา แล้วของ สี่สิบ ชิ้นที่ว่านี้มีอะไรบ้าง ไปต่อในหัวข้อที่สามกันครับ Preview ไอเทมทั้งหมด สี่สิบ ชิ้น ในเนื้อหาส่วนนี้อาจจะหามาได้ไม่ครบทั้งหมด สี่สิบ ชิ้น แต่รับประกันว่าจุใจแน่นอนครับ และผมจะพยายามนำรูปและวิดีโอที่คิดว่าสามารถเผยแพร่ได้มาลงนะครับ กลัวบินเหมือนกัน หัวใจหลักๆของกิจกรรมนี้คือการสานต่ออนิเมะจาก Awakening นั่นแหละครับ มีทั้ง skin ตัวละคร skin ปืน ท่า pose tracker banner frame อย่างตัวที่ครบชุดเนี่ยก็ปาไป เจ็ด ชิ้นแล้วครับ ซึ่งตัวที่ครบก็มีทั้งหมด สี่ ตัว นั่นก็คือ Wattson Mirage Octane และ Revenant ทั้งหมดรวม ยี่สิบแปด ชิ้นครับ อีก สิบสอง ชิ้นที่เหลือตามภาพเลยครับ ซึ่งระหว่างที่ดูมี fun fact เล็กๆ มาฝากครับ ของกิจกรรมทั้ง สี่สิบ ชิ้นนี้ไม่หายไปไหนนะครับ ถ้าอิงจาก สอง กิจกรรมเก่า ดังนั้นถ้าใครไม่ได้สนใจ skin เจ๊บังกะลอ ก็สามารถชะลอการเติมเงินของตัวเองได้ และถ้าเกิดอดใจไม่ไหวอยากได้ skin เจ๊บังกะลอ ถ้าอยากเติมคุ้มๆ นี่เลยครับ Wallet Code มี Cashback ปลอดภัยกว่าให้คนอื่นเติมแน่นอนครับ ไว้ขายของเฉยนี่เอ้ย ถัดไปภาพรวมของกิจกรรมที่เหลือจะมี quest daily ให้ทำก็เป็นเหมือนทุกๆ ครั้งที่กิจกรรมใหญ่ๆมา รอบนี้ที่แจกก็จะมี Crafting Metal Level Battle Pass กล่องสุ่มธรรมดา กล่องสุ่มสำหรับกิจกรรม Gaiden Skin Field Skin Repeater Charm ประมาณนี้ครับสำหรับของฟรีในกิจกรรม Gaiden และอย่างสุดท้ายคือ Limited Time Mode หรือโหมดจำกัดเวลานั่นเอง ในวิดีโอที่ เอ จี สี่สองศูนย์ หรือว่าพี่ Austin Gaming leak ออกมา มีโหมดที่มีแต่เฉพาะลูกซองกับ sniper ซึ่งถ้าใครเล่น Apex มันเนิ่นนาน คงจะต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอน แต่ครั้งนี้มันพิเศษกว่าครั้งไหนๆครับ เพราะปืนจาก AirDrop ที่เป็น sniper และลูกซองอย่าง Kraber Mastiff อยู่ในเครื่อง Replicator ด้วย เอาสิ เอากับเขาสิ <laughs> บอกได้เลยว่าเมื่อโหมดนี้มารับประกันความมันความ broken อย่างแน่นอน และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ หรือถ้ามีความคิดเห็นก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ <laughs> แชท เดี๋ยวนะชิบหายละ ปัญหาเกิดแล้วเว้ย โอเค ตามเลยตามเลยตามมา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 เลย บ้า แชทเราไม่เราสู้ไม่ได้แล้วนะ ไอ้เชี่ยแท็บสเต็ปพลาดไอ้มะเขือเอ้ยได้อยู่ได้อยู่แต่ได้อยู่แต่ได้อยู่แต่ได้อยู่ ชุบดิชุบดิชุบดิชุบเลยชุบเลยเฮ้ย แรงไปแล้วแรงไปแล้ว แชท ไม่โดนว่ะ <laughs>